กราบสวัสดีท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง BLACKLiSTS S1 กันอีกเช่นเคยครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่ตอนนี้นะ นั่นคือแก้วมรกตคำรามกายแท้นิ่งหลงเข้ามาครับ และกายแท้นิ่งหลงเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ประเด็นคือไอ้เหี้ยกระดูกฟิวชั่นทัวปะหยุน โอ้โห มันก็มาครับและไอ้ตัวละครเนี้ยจีนเนี่ยยังไม่ตก meta เลย เพราะฉะนั้นนะครับผมกระดูกถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นครับนะครับผมช่วยให้ damage เนี่ยเพิ่มได้เยอะเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ เพียงแค่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เอาเนี่ย damage มันก็จะน้อยลง แล้วมีกายแท้นิ่งหลงนะครับผมและก็ติดมาด้วยกายแท้นารีสมุทรครับผม โอ้โห นะครับผมเพิ่งหมดไปกับตู้หลงหลงมาต่อที่ตู้กายแท้ยังไม่พอตู้ขุมวิญญาณ โอ้โห แม่งเอาสุดจริงๆเลยสำหรับตู้นี้ โอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยขอคนละ1ไลค์1 Subscribe และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกกว่าการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกกว่าการเติมเองแล้วนะร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วย หากใครสนใจก็สามารถ search เข้าไปใน Facebook ได้ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้เลยนะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันนะมาในวันนี้เราจะมากดทางด้านของตู้กายแท้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปตู้จิตกันเนาะโดยตู้กายแท้เนี่ยเราก็ต้องเอาตัวแรกนะครับผมไม่มีอะไรแล้วไม่เหลือแล้วยังไงก็คงต้องข้ามต้าหมิงแบบ 100% ครับผมโอเคซื้อมาสัก100ใบกันก่อนครับโอเคเปิดประเดิมไป10ใบแรกครับผมออกเลยไหม <laughs> ดวงดีกับผมหน่อยโอ้โหแต่ไม่มีชื่อก็นั่นแหละไปแล้วครูโบะเข้าไปโอ้โหเฮ้ยฮะ เดี๋ยวนี้มันสุ่มได้เหรียญแล้วเหรอ บ้า ใช่หรอไม่มีเหรียญออกด้วยหรอแล้วมีแก่นในนี่ถือว่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับผมมันมีเหรียญด้วยหรออ๋อนี่ไงมีเหรียญนะครับผมโอเคก็ทำให้เหรียญมันหามาง่ายเนาะช่วงนี้แบบกายแท้มันก็ไม่ได้มาแบบทีๆเหมือนเมื่อก่อนครับตู้กายแท้ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกปูกระบีกับไอ ปีวีตรงแล้วกว่าจะมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วเนาะไปกันครับผมตัวไอ้กดรอบที่2 <laughs> ลิ้นพันขออภัยครับโอ้โหชื่อก็ไม่ขึ้นอีกอย่าบอกนะ ให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ตู้ไก่แท้โอ้โหไม่รักกูเลยและตู้ไก่แท้ไอ้รอบที่แล้วผมจำได้ว่าผมการันตีไปแล้วนะตู้ไก่แท้นี่ก็การันตีอีกเหรอ โอ้โหไม่มาครับผมแล้วออกอะไรครับเนี่ย ไม่เอาเอาไก่แท้มานะครับผมกดไปได้เนี้ย50ใช่ไหมรอบที่50ไปครับผม ฮึบ แบะเข้าไป อ๋อ40 40นะครับผมยัง40ยังไม่ออกครับผมไปกันต่อครับขอด้วยโอ้โหแล้วชื่อไม่ขึ้นด้วยนะและไม่มีใครชื่อขึ้น <laughs> โอ้โหแล้วดูได้โอ้โหวงแหวนนี่มันยังจำเป็นอีกหรอวะเอามาทำไมเนี่ย โอ้โห ปึ๊บออกหน่อย กระจกก็ไม่แตกโอ้โหบอกเลยว่าใครที่ชอบเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาแล้วปะแสงหยกงามคือใครวะเนี่ย นาลีเหรอ โบเข้าไปอ๋อนาลีจริงๆด้วยนะครับผมโอเคได้กายแท้นาลีมาหรือว่าการันตีวะกายแท้นาลีกับไอ้ กายแท้หลงมันการันตีเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน โอเคได้กายแท้นารีมา1ครับผมอ๋ออันนี้โอเคสรุปก็คือการันตี <laughs> การันตีไปแล้วนะครับผมกับทางด้านของนารีนะแสดงว่านารีก็จะได้ออกเยอะกว่าเนาะ ตู้นี้มันเกลือได้ใจจริงๆเว้ยเอาดีๆเอาดีๆขอหน่อยเว้ยโบ๊ะเข้าไป ได้อันนี้มาก็ถือว่าโอเคเอาไว้อัพกายแท้โอ้โห นี่แบบมาสุ่มแบบไหนวะเนี่ยช่วงหลังๆทำไมมันการันตีจังวะ เอาการันตีลูกดอกเลยเอ้ยมาโอ้โหเรียบร้อยหอกแก้วมานะครับผมโอเคอย่างน้อยก็อีก20ใบจะการันตีแต่ก็ไม่การันตีครับผมมาและกายแท้นิ่งหลงครับโอ้โหตู้นี้บอกเลยว่ายังไงก็จำเป็นครับไม่ว่าจะเป็นกายแท้นิ่งหลงกายแท้นารีหรือแม้กระทั่งกระดูกฟิวชั่น <laughs> ตู้นี้พี่แกเอาจัดนะโคตรเหลี่ยมเลยเหลี่ยมเตอะๆเลยไปนะครับผมนับใหม่ครับจังหวะนี้จะออกมาหรือไม่ขอกายแท้นารีแบบต่อเนื่องได้ไหม ไม่ออกครับผมแต่ว่าเหรียญได้เยอะนะรอบเนี้ย โอ้โหเฮ้ยขอหน่อยคือไออะไรนะไอกล่องอะถั่วประยุนน่ะ ปึ๊บ ไม่ออกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะทะเลสีขาวโอเคได้นาลีมาไม่รู้ว่าการันตีหรือยัง <laughs> กดไปเยอะด้วยนะครับผมไม่ได้นับ7 7 7 2 14ใช่ไหม14แสดงว่านารีออกก่อนนะครับผมภูมิใจไหมเนี่ยกู <laughs> ไม่เป็นน่าภูมิใจเลยทำไมมันต้องออกแบบ10 20ใบสุดท้ายมันออกตั้งแต่ใบแรกเลยไม่ได้เอาแบบเนี้ยกดไปครั้งเดียวปุ๊บนารีออกต่ออะไรเงี้ยไม่มี <laughs> ไม่มีเลยอ่ะโอ้โหเกิดได้ใจเว้ยกดทีเผลอ เอาจริงเรารู้แต่เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาทะเลสีครามสวยมันต้องแบบนี้นาลี ไม่การันตีครับผมออกมาดีๆหน่อย อ่ะใช้ได้ใช้ได้แล้วถ้าเรานับว่า7 7 7 2 4ใช่ป่าวะดูการันตีดิ7 1 7 7 2 4 7 3 21ใช่ไหมดังนั้นเราได้มา3ตัวแต่เรา10ถือว่าดีถือว่าดีไปกันต่อครับผม แล้วใครวะเนี่ยไม่ใช่ชื่อผมด้วยข้ามเลยแบบเนี้ยโอ้เกมอย่าใจร้ายขอเหอะขอกระดูกไอ้ฟิวชั่นมาเหอะ ไม่ออกกระดูกฟิวชั่นเนี่ยมันต้องขึ้นชื่อใช่ไหมโอ้โหไม่ได้ว่ะกดที่เผลอเอ้ยอะไรมากำไลหอแก้วบริสุทธิ์โอเคหอแก้วมาอีกแล้วจริงๆมันต้องเป็น220ใบใช่ไหมหรือว่าการันตี <laughs> เพราะว่าเราประหยัดก็ถือว่าประหยัดมานะครับผมเนี่ยไม่โดน แล้วก็ซื้อบัตรปลุกพลังไป10ใบอีก ใบที่300ครับแหมเฮ้ยเฮ้ยกดมาปุ๊บได้เลย <laughs> สวยนะครับผมนาลีออกดีมันต้องแบบนี้ดิเราต้องใช้เยอะนะนาลีไปกันต่อครับผม ไม่มาครับผมไม่มาอยากข้ามเลยเพราะมันไม่มีอะไรให้ลุ้นละฮึบโอเคหยกแก้วสีคราม gift set เฮ้ย มาแล้วครับผม มาแล้ว เฮ้ยไม่ถึง300ใบ200กว่าใบนะครับผมแล้วก็ออกเรียบร้อย ออกมาแล้วนะครับผมไม่ถึงการันตี400แต่ก็กดให้หมดไป <laughs> เฮ้ยเอากดมาปุ๊บนาลีออกต่อครับผมโอ้โหแทบไม่ต้องลุ้นนะครับผมมี spoil ตรงนี้ละ <laughs> โอเคกดไปต่อนะครับผมกดให้มันหมดเอ้าหยกสีงามโอ้โหไก่แท้หอกแก้วมาต่อเฮ้ยดวงมันมาโดนมาต้องรีบกดไว้ฮึบ เงียบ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 อุ้ยแต่ออกดีไปเฮ้ย บอกแล้วนะครับผม บอกแล้วดวงผมมาโอ้โหข้ามข้ามข้ามไปต่อเฮ้ยบอกแล้วว่า <laughs> บอกแล้วว่าดวงผมมาโอ้ไก่แท้นึงลงต่อเฮ้ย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 นาลีด้วยเหรอเมื่อกี้โอ้โห คนมันดวงดีอะมือทองจัดเดี๋ยว <laughs> แรกๆเครียดหลังๆดีนะเนี่ยหมดยังอะโอ้โห อยากสุ่มต่อเลยเว้ยดูมันทำดิ โอเคเอาไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวไม่มีตัวสุ่มนะครับผมตัวถัดไปโอเคสรุปก็คือหมดแค่300นะครับผมแล้วก็ทัวร์ประวินเนี่ยออกก่อนถือว่าดีเลยสำหรับใครที่ไม่มีกระดูกทัวร์ประวินนะก็แลกได้จากตรงนี้นะครับผม150เองแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของเหรียญกายแท้ใช่ไหมอู้ได้เหรียญมาเยอะมากเลยนะเดี๋ยวเราเลือกช้อปปิ้งกันดีกว่า <laughs> อันนี้กระดูกของดาวเหรอโอ้โหส่วนแขนนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูร่างจริงนิ่งหลงกันดีกว่านะครับผมเราได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย400เลยเหรอเฮ้ย400ได้กี่ดาวเนี่ย เอาดีเอาดี รอบที่แล้วแม่งอย่างเหี้ยเลยอะ <laughs> เท่าไหร่นะได้แค่50ใช่ไหมมันได้ครึ่งหนึ่งแต่อันนี้รู้สึกว่ากายแท้ออกไม่เท่าไหร่แต่ได้เหรียญมา400แสดงว่ามันให้เต็มเลยใช่ไหมเต็มคาราเบลโอเคก็ได้มา3ดาวลุง โอ้ว้าวใช้ได้ดีใช้ได้ดีเดี๋ยวเราค่อยอ่านนารีก็ต้องได้ใช้ครับผมอัพไปมีอยู่350รู้สึกว่าน่าจะไม่พอใช่หรือไม่เนี่ยได้มา3ดาวลุงเฮ้ย4ไหม4ไหม4หรอเอาได้4ด้วยเฮ้ยขาดอีกเท่าไหร่วะเนี่ย4 4 4 2 8 4 3 2 4 4 6 4 5 20นะครับผมเหลืออีกประมาณ200เหรียญเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าไอ้5ดาวลุงเนี่ยมันจำเป็นมากไหมกูหมดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราสุ่มอีกสัก100ใบไหม มันคันไม้คันมือไหนๆเราก็จะข้ามตาหมิงแล้วไงไหนๆเราก็จะข้ามตาหมิงแล้วสักหน่อยสักหน่อยมันเฮ้ยเนี่ยมีอยู่ตั้ง300เดี๋ยวสักหน่อยนะครับผมไปเราสุดท้ายบัตรปลุกพลัง ไปซื้อ99เอ้ยไม่ดีเราเอาให้มันพอดีเป๊ะหรือเปล่าวะไปครับผมเราจะมือทองอีกไหมไปกันต่อครับเฮ้ยกดมาต่อแล้วทะเลสีครามนะครับผมนารีสมุทรมาครับผมโอเค แจม <laughs> เฮ้ยมือทองว่ะมือทอง ว่าอันนี้ไม่มีชื่อแล้วไม่มีชื่อข้ามเลย ไป <laughs> กันต่อครับผม ไม่มีครับผมไม่มีไปกันต่อครับโอ้โหไม่มีปฏิกิริยากดไปอีกฮึบโอ้โหชื่อเขาซ้อนอ่ะไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่า ไม่น่าได้นะผมไม่มีชื่อต่อด้วย <laughs> เอ้ยรอบหลังเนี่ยมันเอ้ยมาแล้วนะครับผมดีงามกำไรโอเคหอแก้ว สวย มาอีกอันได้ไหมหอแก้วฮึบเฮ้ยจริงๆเราแลกได้นี่หว่าแล้วเรามาสุ่มทำแพะอะไรวะเนี่ย <laughs> จังมันนะครับผมได้นาลีมาด้วยนะครับผม สวยสวยสวยฮึบข้ามไป ฮึบ ข้ามไปนะครับผมหมดตูดโอเคเป็นประมาณนี้อย่างที่ผมบอกไปนะว่าจริงๆมันแลกได้เดี๋ยวขออนุญาตแบบเอาไปแลกก่อนพอละสุ่มประมาณนี้แหละนะครับผมได้นารีมาด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปแลกที่ร้านค้าครับร้านค้าไม่รู้ว่าได้กี่เหรียญ20หรออันนี้อะไรอ่ะ15 20อ๋อสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม2 86ใช่ไหมซื้อดู ปึ๊บได้มา160เหรียญเดี๋ยวลองไปอัพดู อัพไป เราต้องเอาให้เต็มคาราเบลครับผมโอ้โหยังไม่พอว่ะได้มา60นะครับผม60แล้วก็เอาไปอัพดูนี่ไง60มาแล้วแล้วก็ได้มาอีกเพิ่มอีก1ดาวครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะอันนี้ก็จะเป็น80 88 82 16 83 24 84 32 85 40โอ้โห ทำเป็นเล่นทุกคน400เหรียญใช่ปะ ถูกแล้ว8 8 5 40โอ้โห400เหรียญว่ะแล้วยังไงวะเนี่ย อันนี้ได้มาเท่าไหร่ ปึ๊บ80 100 100แล้วโอ้โหผมว่าหมดตูดแน่เลยว่ะเดี๋ยวเราควรเก็บเอาดีกว่าเนาะไม่ไหวเดี๋ยวซื้ออันนี้ไว้อัพ ATK ดีกว่าซื้อนานๆมันมาทีครับผม แล้วก็มีอะไรให้น่าซื้ออีกไหมกระดูกสีดาวเหรอ กระดูกสีดาวนี่ก็น่าสนซื้อเก็บไว้ ไอแก่นตัวนี้ก็น่าสนนะเนี่ย แต่ว่าโอ้โหอันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย100เหรียญกูซื้อให้หมดเลยเหมาไส้กรอก <laughs> เท่าไหร่เนี่ยเดฟ HP คุณสมบัติวงแหวนเหมาให้หมดเลยเฮ้ยของดีทั้งนั้นน่ะอยากกดเพิ่มเลยว่ะโอ้โห มันล่อซื้อจัดเลยทุกคน <laughs> มันล่อซื้อจัดเลยถ้าเราไปซื้อตัวนั้นมันไม่คุ้มแน่เลยโอ้โหเอาแค่แก่นดีไหมเนี่ยเอ้ยแก่นเดี๋ยวมันเก็บได้เรื่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นผมซื้อแค่ไส้กรอกก็พอแล้วทุกคนอ่ะหมดตูดนะครับผมเฮ้ยทำไมผมไม่เหลือแลกร่างจริงวิญญาณยุทธไอ้ปีปีตงเลยวะ <laughs> อย่าทำแบบผมนะเก็บเหรียญไว้ไอ้รอแรกตอนปีปีตงมาก็ได้ กดให้หมดครับผมกดให้หมดเพิ่มพลังอย่างเดียวครับตอนนี้ นั่นแหละนะครับผม เบิ่มที่เหลือก็ต้องแบบว่านั่งเก็บเรื่อยๆนะครับผมโอ้โหแต่แบบเยอะมากเลยนะ โคตรเยอะอะแล้วกายแท้นารีอยู่ไหนวะเนี่ยอัพกายแท้นารีไปครับผมปุ๊บครบไหมไม่ครบด้วยเหลือเยอะด้วย <laughs> โอเคเอาไว้เป็นประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมตอนแรกว่าจะสุ่มจิตแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแค่ระยะเวลานะครับผมมันก็นานมาพอแล้วเอาไว้จิตวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เอาไว้เป็นประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปหน้าครับตู้สุ่มจิตนะครับผม